สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังเสียงจากเงามืด คืนนี้เราจะพาคุณไปพบกับความลับดำมืดที่ถูกฝังไว้ใต้บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง เมื่อหญิงสาวผู้ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ต้องย้ายกลับไปอยู่กับคุณยาย และค้นพบว่า ใต้ถุนบ้านนั้นไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันมีบางสิ่งที่ถูกจองจำและกำลังรอวันปลดปล่อย ฟ้า หญิงสาววัย 26 ปี ตัดสินใจทิ้งชีวิตที่วุ่นวายในกรุงเทพ เพื่อมาใช้ชีวิตเงียบๆกับคุณยาย ที่บ้านไม้เก่าในชนบท หลังจากการจากไปของแม่ที่รักไม่นานนัก บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้โบราณ ปลูกยกใต้ถุนสูง ดูขรึมขลัง และเต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา พื้นไม้ทุกแผ่นจะลั่นเอียดอาดราวกับเสียงถอนหายใจของบ้าน ทุกครั้งที่เดินย่างกราย โดยเฉพาะยามค่ำคืน เมื่อสายลมเอื่อยๆ พัดลอดผ่านช่องว่างใต้พื้น ฟ้ามักจะได้ยินเสียงเสียดเสียดเบาๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังกระซิบ อยู่ใต้พื้นห้องนอนของเธอตลอดเวลา คุณยายกำชับฟ้าหลายต่อหลายครั้ง ด้วยน้ำเสียงจริงจัง และแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ห้ามลงไปใต้ถุนบ้านเด็ดขาดนะฟ้า มันไม่ใช่ที่ของคน ในคืนที่ไร้แสงดาว ฟ้านอนพลิกตัวไปมาด้วยความรู้สึกกระสับกระส่าย เสียงกระซิบใต้พื้นนั้นดังชัดขึ้น และตามมาด้วยเสียงที่ทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น มันคือเสียงลากโซ่ กึก กัก แข็ง ดังมาจากใต้พื้นห้องนอนของเธอเอง ฟ้าพยายามคิดว่าอาจจะเป็นเสียงหนูตัวใหญ่หรือสัตว์อะไรสักอย่าง เธอคว้ามือถือมาเปิดไฟฉาย แล้วส่องลงไปในร่องไม้กระดานที่พื้นห้อง แสงไฟสลัวสลัวส่องกระทบกับความมืดมิดเบื้องล่าง สิ่งที่เธอเห็นนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มันไม่ใช่หนู แต่มันคือมือซีดๆผิวหนังเหี่ยวย่น เล็บยาวเหลืองกำลังจับเสาไม้ใต้พื้นอย่างแผ่วเบา มือที่ดูเหมือนไม่ใช่ของมนุษย์ และเล็บยาวๆนั้นกำลังขูดไปกับเนื้อไม้ เสียงกรืดกรืดเหมือนกำลังปีนขึ้นมา ฟ้ากรีดร้องสุดเสียง คุณยายรีบวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในห้อง ด้วยสีหน้าตื่นตระหนก แต่แทนที่ยายจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น ยายกลับพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด และแววตาที่สั่นไหว ฟ้า อย่ามองมัน อย่ามองมันนะลูก มันจะจำหน้าเอา จากคืนนั้น ฟ้าไม่เคยนอนหลับสนิทอีกเลย เสียงกระซิบใต้พื้นดังขึ้นทุกคืน บางครั้งเป็นเสียงร้องไห้แผ่วเบา เหมือนเด็กที่ถูกทอดทิ้ง บางคืนเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังขึ้นเพียงลำพัง ปล่อยหนูออกไปที หนูอยู่ตรงนี้ หนูหนาวเหลือเกิน ความอยากรู้ผลักดันให้ฟ้าตัดสินใจแอบลงไปใต้ถุนบ้านในตอนกลางวัน ใต้ถุนบ้านมืดทึบ อับชื้น และเย็นยะเยือกจนขนลุก เธอเดินไปตามเสียงที่เคยได้ยิน จนกระทั่งใต้พื้นห้องนอนของเธอ เธอพบกับผ้ายันเก่าๆสีซีดจาง นับสิบผืน ปักตะปูตรึงไว้กับเสาไม้และผนังดินทุกด้าน เป็นวงกลมราวกับกรงขัง และตรงกลางนั้นมีโซ่เหล็กหนาๆฝังอยู่กับพื้นดิน แต่ไม่มีสิ่งใดถูกล่ามไว้แล้ว มีเพียงโซ่ที่ห้อยต่องแต่งอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้นเอง ความรู้สึกเย็นวาบก็แล่นผ่าน ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจแผ่วๆ ฟ้าหันขวับไป ไม่มีใคร แต่ในเงาสลัวสลัวบนพื้นดิน เธอเห็นเงาอีกเงาหนึ่ง รูปร่างบิดเบี้ยว ไม่เหมือนเงาของมนุษย์ มันเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า และดูเหมือนกำลังยิ้มให้เธออยู่ คืนนั้น ฟ้าหลับไปพร้อมกับความหวาดกลัว และเธอได้เข้าสู่ฝันที่น่าสยดสยอง เธอฝันว่าเธอคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกจับใส่โซ่ตรวนที่คอเท้า ถูกล่ามไว้กลางใต้ถุนบ้าน รอบตัวเธอถูกปักด้วยผ้ายันต์สีซีดๆเหมือนถูกกักขัง และในความมืด เธอเห็นร่างของคุณยายในชุดขาวกำลังทำพิธีบางอย่าง พร้อมเสียงสวดอ้อนวอน และเสียงร้องของเธอที่ถูกปิดปาก ฟ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัว แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือ เสื้อนอนของเธอเปื้อนดินจนดำ และเล็บมือของเธอมีเศษไม้กับดินติดอยู่เต็มไปหมด ราวกับว่าเธอเพิ่งขุดคุ้ยบางอย่างจากใต้พื้นมาทั้งคืน คุณยายเดินเข้ามาเห็นเข้า ใบหน้าของยายซีดเผือด มือไม้สั่นเทา พูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แก แก มันกลับมาเกิดแล้วจริงๆ ใช่ไหม ในร่างหลานยาย ฟ้างงงวย ยายมองฟ้าด้วยแววตาที่ปวดร้าว ก่อนจะทรุดตัวลง และเริ่มเล่าเรื่องราวที่น่าสยดสยองให้ฟ้าฟัง ยายเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ยายเคยรับเลี้ยงเด็กหญิงกำพร้าคนหนึ่ง แต่เด็กคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา มันเป็นวิญญาณร้ายที่แฝงตัวมาเกิด มันกินวิญญาณของคนในบ้านทุกรุ่น ยายและบรรพบุรุษของเธอพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกักขังมันไว้ใต้ถุนบ้าน ด้วยผ้ายันต์และโซ่เหล็กศักดิ์สิทธิ์ แต่ยายก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเลือกที่จะกลับมาเกิดใหม่ในร่างของฟ้าหลานรักของเธอเอง ยายทรุดตัวลงคุกเข่า ยกมือขึ้นไหว้ฟ้าด้วยน้ำตา ฟ้า ถ้าฟ้าคือร่างใหม่ของมัน ยายขอร้อง ขอให้เมตตา อย่าฆ่ายายเลยนะลูก ทันใดนั้นเอง มือถือของฟ้าที่วางอยู่ข้างตัว สั่นขึ้นเองอย่างรุนแรง แอปพลิเคชันกล้องเปิดขึ้นมาอัตโนมัติ และเปลี่ยนเป็นโหมดเซลฟี่ ในภาพที่ปรากฏบนหน้าจอ ข้างหลังเงาสะท้อนของฟ้า มีเงาของเด็กผู้หญิงผมยาว ร่างซีดจาง ยืนอยู่ข้างหลัง ใบหน้าบิดเบี้ยว ดวงตากลวงโบ๋ และมันค่อยๆ ยิ้มให้กล้องอย่างช้าๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย เสียงเด็กแหววข้างหูของฟ้ากระซิบเบาๆ แต่ชัดเจนทุกคำ ในที่สุดก็ถึงตาของยายบ้างแล้วนะ แล้วคุณล่ะ เคยนอนอยู่บนบางสิ่งที่ไม่ควรถูกฝังไว้ หรือไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาหรือเปล่า บางครั้ง ใต้ถุนบ้านที่เงียบสงบ อาจมีเสียงสะท้อนจากอดีต และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย คุณอาจพบว่าคนที่ถูกล่ามไว้ไม่ใช่แค่สิ่งแปลกปลอม แต่เป็นตัวคุณเอง นี่คือเสียงจากเงามืด ขอบคุณที่รับฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังนอนคนเดียวได้ โดยไร้เสียงกระซิบจากใต้เตียง